เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ด้านหลังจะเป็น
หลวงพ่อเลี้ยง
วัดหาดทรายแก้วนะครับ นี่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ นี่ส่องมาดูนะครับนี่ใบหน้าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ จีวรนะครับชัดนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับคมชัดนะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับนี่ นี่ อีกด้านนะครับด้านหลังนี้ นี่ด้านหลังนะครับ หลวงพ่อเส้งนะครับวัดหาดทรายแก้วนะครับนี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกจินะครับที่ร่างกายไม่เน่าเปื่อยนะครับเวลามรณภาพนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนี่เห็นเส้นรัศมีนะครับข้างๆเหรียญ เกิดขึ้นจากการปั๊มนะครับ นี่รอยปั๊ม นี่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ นี่แกะได้แกะได้สวยงามนะครับคมชัดนะครับ หูนะครับมีเนื้อปิ้นนะครับ นี่ นี่ด้านข้างนะครับเป็นรอยปั๊มนะครับ ด้านข้างปั๊มนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่อีกฝั่งจะเห็นรอยฉีกขาดนะครับปั๊มครึ่งและฉีกขาดนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับสวยๆราคาก็หลักร้อยต้นๆนะครับผม